หลายๆคนเวลาจอดรถทิ้งไว้นะครับผมกลางแดดบ้างหรือในร่มบ้าง ชอบเอาปัดน้ำฝนขึ้น เพราะมีความเชื่อที่ว่าน่าจะเป็นการถนอมใช่ไหมใบปัดน้ำฝนได้เป็นอย่างดีเพราะมันทำมาจากยางอาจจะว่ากระจกมันรับแดดเลยร้อนต้องเอายางออกมาจากแดดอะไรอย่างงี้นะครับถามว่าเป็นความเชื่อที่ถูกต้องไหมถ้ามองในแง่กระจกมีความร้อนมากกว่ายางที่ได้รับแดดเท่าๆกันเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะแต่ถ้าในความคิดผมนะครับถ้าทั้งสองอย่างมันอยู่กลางแดดเหมือนเหมือนกันมันก็ต้องร้อนไปด้วยกันทั้งคู่แต่ว่า ถ้ากระจกมันเก็บความร้อนไว้มากกว่าก็อาจจะมีความร้อนที่มากกว่าปัดน้ำฝนแต่ผมคิดว่ามันไม่ได้มากมายเท่าไหร่แต่ ข้อเสียล่ะมันมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียแต่ผมยังไม่เห็นข้อดีนะผมเห็นข้อเสียแล้วครับการปัดน้ำฝนนะครับเวลาที่เราดึงขึ้นมาอย่างนี้ถ้ามองเข้าไปข้างในเราจะเห็นสปริง เวลาที่เราจอดรถทิ้งไว้เนี่ยผมคิดว่าไม่ได้จอด ทิ้งไว้แค่สิบนาทีแล้วก็ดึงขึ้นคุณอาจจะคิดว่าคุณจอดทั้งวันจอดสองวันสามวันจอดทิ้งไว้ดึงขึ้นเถอะนะครับสปริงที่อยู่ภายในปัดน้ำฝนตรงนี้นะครับอาจจะยืดออกนี่ก็คือสปริงที่ผมบอกนะครับผมนี่นะ ถ้าเราดึงมันมันลงเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันหดตัวพอดึงขึ้นปุ๊บมันจะยืดนะ เนี่ยที่ผมบอกนะถ้าเสียขึ้นมาก็เรื่องใหญ่นะครับ ยิ่งถ้าเป็นรถที่แบบมีอายุนิดนึงใช่ไหมครับ สปริงเนี้ยอาจจะได้ยินเสียงออดแอดอะไรก็ว่าไปนะครับผมสปริงอาจจะยืดแล้วพังอะไรก็เกิดขึ้นได้และทีเนี้ยเรามาเปรียบเทียบราคานะ ถ้าจะเปลี่ยนสปริงทำไงต้องแกะออกมาหรือเปลี่ยนยกชุดราคาก็ เอาแค่ค่าแรงแล้วกันนะครับผมก็หลายร้อยหรืออาจจะพันก็ได้นะแต่ปัดน้ำฝนเนี่ย ราคาแค่ไม่กี่ร้อยแล้วก็ปัดน้ำฝนอันนึงอ่ะซื้อทีเนี่ยใช้ไปประมาณแบบเป็นปีนะปีสองปีสามปียี่ห้อดีๆอาจจะได้หลายปีหน่อยนะครับผมหรือถ้าอยาก save เงินในกระเป๋าก็ปัดน้ำฝนข้างทางเคยเห็นไหมรับเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนผมเคยใช้นะบอกตรงๆนะครับผมเขาใส่ยางเข้ามาให้ใหม่นะก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับผมก็ลองไปชั่งน้ำหนักกันดูนะหรือว่าใครมีเทคนิคอะไรดีๆอีกนะผ้าคลุมหน้ารถไหม ช่วยสะท้อนความร้อนอะไรอย่างนี้นะครับก็มาแชร์กันใครมีไอเดียอะไรมาแชร์กันนะครับแบ่งปันความรู้กันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะรบกวนช่วยกด subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วผมจะมาแบ่งปันเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆอย่างนี้กับเพื่อนๆกันต่อนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ